เราไปดูข้างหลังกันว่ามันจะเป็นยังไง ไป โอ้เมื่อกี้ออกมาจากตาข่ายผมข้ามตาข่ายมาเลยผมจากตอนนี้นี่ผม เลือด เสียวเลยนี่นะตอนนี้ผมก็ให้น้องผมไปออกที่เดิมดีกว่าโอ้ตัวสูงกัน นี่ อยู่ นี่เป็นต้นไม้ของป่านะไม่เกี่ยวที่เราปลูกนะครับผมนอนอยู่นี่
นี่ก็เป็นบริเวณหนำของเรานี่เอง นะ นี่ก็ผมตาข่ายปลูกมาแล้ว จ้างคนมา ทำให้เลย นี่ครับผม
ก็คนมันรวย
นี่ไงว้าว อันนี้ไก่หรือว่าห่านวะเนี่ย เออใช่อันนี้ไก่ไอ้นู้นห่าน อันนี้เดี๋ยวเราไปตามติดชีวิตมันเลยโอ้ยขึ้นทางนี้ก่อนขึ้นยากขึ้นยากขึ้นยากครับโอ้ย โอ้ย ตี โอ้ อันนี้ไก่นะตัวสีดำไก่ตัวสี เหลืองนั้นห่าน ราคา สาว่าไก่ คู่ละ100ส่วนห่าน900ครับสาว่า อันนี้ผมหมกอีกนะ
ร้อนเลยนะ
ไม่รู้ไอ้นั้น
ดูพัน
เป็นพันฮะ
เป็นล้าน
โอ้รวมแล้วก็1,000เลยสองตัวนี้วะ นี่สวัสดีอยู่ เนี่ย มาเดี๋ยวเราไป ตอนนี้มันก็กำลังแบบ ชมบ้านใหม่ของมันอยู่ ชมอยู่เพียบเลย มากันเลยเป็นลูกเลย <laughs> ห่านคือพ่อแม่ ไก่คือลูก ระวังนะตรงนั้นมดอยู่อย่าไปดีกว่า ไปดูทางอื่นต่อ นี่ครับ นี่ อันนี้พ่อผมไม่ได้ติดนะ เพราะว่าถ้าพ่อผมติดคงไม่น่าอย่างนี้ เละกว่านี้อีก นี่ผมติดตาข่าย เต็มเลย แถวบริเวณตรงนี้ นี่ เราไปดูข้างหลังกันว่ามันจะเป็นยังไงไปโอ้เมื่อกี้ออกมาจากตาข่ายผมข้ามตาข่ายออกมาเลยผมจากตอนนี้นี่ผม เลือด เสียวเลย นี่นะตอนนี้ผมก็ให้น้องผมไปออกที่เดิมดีกว่า ที่มันแบบนิ่มๆนะออกได้ ตอนนี้ก็ ไม่ได้นิดเดียวแต่ว่า ไปดูข้างหลังดีกว่าครับ น้องผมตามมาแล้ว ซึ่งดินตรงนี้ก็มีการทับถมเลยครับนี่ตรงนี้เลย หินเพียบทับถมมาเลย แต่ดินมันก็ยังแบบชื้นๆนิดหน่อย ต้นไม้แล้วก็ ใหญ่ดี เพราะว่าช่วงนี้มันก็ฝนตกนะครับผม ตกอยู่หลายวันเลย วันนี้ก็วันที่1 มีนาแล้วผม เข้าสู่ฤดู ร้อนแล้ว เตรียมตัวใกล้สอบแล้วครับ ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่บริเวณข้างหลังสวนกันแล้วครับผม นี่ต้นไม้ก็เริ่มแบบ โตขึ้นเลยนะ นี่ นะ ต้นไม้ ช่วงนี้ก็ฝนตกเยอะดี ฝนเทลงมาเทลงมา เราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยไปมาไปมาอยู่ บ้านเรากับสวนนี่อยู่ไกลนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณหลังสวนแล้วผม นี่ต้นไม้ โอ้ตัวสูงกัน นี่ อยู่ นี่ก็เป็นช่วงใกล้สอบของผมแล้วเหมือนกันนะ มีนาแล้ว ใกล้ปิดเทอมแล้วหยุดยาวปี แต่จะหยุด <laughs> มีกิจกรรมเหล่าซัมเมอร์ นี่ก็เป็นสวนของญาติผมเอง นะซึ่งต้นไม้ก็โอ้ เผลอๆใหญ่กว่าเราอีกโดยเฉพาะต้นนั้น ถนนต้นกล้วยเห็นชัดเจนเลย ลูกออกมาแล้วของเรา ยังไม่ค่อยมีอะไรที่ การปลูกกันคนละแบบกันนะ ดูเอง ตรงนี้เองเขามี แต่เรา เพราะ พ่อผมเองครับ <laughs> เดิน เข้า ป่าครับผม โอ้ย โอ้ระวังเด้อ ต้นไม้ตรงนี้เป็นต้นไม้ของป่านะไม่เกี่ยวที่เราปลูกนะครับผม โอ้ยระวังหน่อย โอ้ยอะไรจริง เฮ้ย หลุดพ้นสักที กลับ ไปที่น้ำของเรากันดีกว่า เฮ้ย นี่ ไปแล้ว ตอนนี้แล้วก็มากันที่ จุดตรงกลางของสวนแล้ว เราจะเข้าไป กลับไปที่น้ำของเรากันต่อโอเค ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ เพราะว่าฝนก็ ยังเลย นี่ ฮึบตะไคร้ฮึบ เสียวจังเลยฮึบ นี่ รอดได้ ไปต่อว่าแต่ ในสัตว์ พวกนั้นแล้ว ห่านกับ ไก่ อยู่ไหนแล้ววะ รอไปค้นหากันโอ้ นอนอยู่นี่ โอ้ นี่คือที่นอนของมันเลยครับตรงนี้ ยอด ตอนนี้แม่ผมก็กำลังให้อาหารปลาอยู่ครับผมนะที่บ่อปลาข้างหน้านี่เอง เราตามไปดูเลย เนี่ย บ่อปลาก็ นี่ อันนี้ก็เป็นบ่อปลาแล้วก็ได้เลี้ยง ปลา แล้วก็วันนี้ก็ได้เพิ่มห่านกับไก่มาครับวันนี้ นี่ โอเคนะผมตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 6แล้วผมตอนนี้ก็ โอเคจบ นะ ขอจบคลิปไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันผม โอเคนะผมฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยผมมีความคิดเห็นอย่างไรอยากจะเสนอก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ กันได้เลยนะผม จะดีจะเย่ไม่เป็นไรผมเอาได้หมดครับโอเค บายบายนะผม ฝากกดปุ่มกระดิ่งด้วยเด้อ